สองมาให้เพื่อนๆชมนะครับ X Max 300 นะครับ มีขายทั้งสดและผ่อนนะครับ ใช้เงินดาวน์ 9,800 บาทนะครับ แล้วก็ส่งอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ ท่านไหนสนใจ
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วก็ปาก
ครับ วันนี้อยู่กับผมพี่แคทนะครับ มีรถมือสองมาให้เพื่อนๆชมนะครับ X Max 300 นะครับ เป็นสีส้มนะครับ ส้มดำนะครับ มาดูรายละเอียด โอ้โห แบบสีแม่งสวยจริงนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ 139,000 บาทนะครับ ใครสนใจดาว มีขายทั้งสดและผ่อนนะครับ ใช้เงินดาวน์ 9,800 บาทนะครับ แล้วก็ส่งอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ ท่านไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะครับ 099 นะครับ 326 3551 นะครับ ถือว่าสภาพแบบสมบูรณ์มากนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะ ตำหนิค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะของ X Max 300 นะครับ อาจจะมีไปแต่งสีแต่งอะไรพวกนี้ครับ เก็บสีมาใหม่อะไรพวกนี้ครับ ถือภายนอกถือว่าสวยมากนะครับ แต่ตำหนิสีไม่มีเลยนะครับ มีรอยนิดหน่อยขีดข่วนไม่เยอะนะครับ เป็นสีส้มนะครับ เกล็ดมุกเงาเงาเลย ให้ดูสีก่อนนะครับ เงามากเงาตาแตกเลยครับ สติ๊กเกอร์ X Max 300 ตัวนี้เป็นนูนนะครับ นี่มีขีดนิดนึง ตรงนี้สีดำก็ไม่มีรอยเลยครับ เนียนๆเลยนะครับดูนะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยเหมือนกัน สีเงาๆแล้วครับ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สติ๊กเกอร์เป็นของอันเซตอัพนะครับ ช่างอันสระบุรีนะครับ ชิวด้านหน้าเป็นแบบใสนะครับ ล้อตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยงัดยาง ไม่มีรอยอะไรเลยครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ยางตัวนี้เป็น IRC ขนาดยางหน้า 120/70 ขอบ 15 นะครับ โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าใสๆเลยนะครับ โช้คผ้าเบรกหน้าแน่นๆนะครับ จานไม่มีร่องไม่มีเส้นเลยนะครับ รอย เสียสีไม่แทบไม่มีรอยชนเลยนะ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ข้างนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับใสๆเลย ท่อเป็นท่อเดิมผ่านะครับ ท่อเดิมผ่าเดินคอเลสนะครับ เป็น2ท่อนนะครับ เครื่องยนต์สะอาดมาก โช้คหลังเป็นของเออร์ลินนะครับสีสปริงสีดำ ล้อข้างหลังก็ไม่มี สีลอกเลยครับสีน้ำเงินเหมือนกัน ขนาดยางหลังนะครับเป็น IRC เป็นเบอร์ 140/70 ขอบ 14นะครับเป็นยาง IRC เหมือนกัน ดอกยางแน่นๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เบาะก็เป็นเบาะปาดนะครับ ซิ่งๆเลยครับทรงสวยๆ หม้อกรองไส้กรองน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนให้ครบ มีรีโมทมาให้1อันนะครับ หน้าปัดเดินใหม่ ผมก็ไม่เก่งเรื่อง X-Max อะเนาะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันปรับยังไงนะครับผมก็ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่า เลขไมล์อยู่ 34,194 กิโลนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดู ก็ X-Max อะเนาะเวลาตั้งขาตั้งคู่นะเบิ้ลเวลาสตาร์ทมันจะเบิ้ลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปขับให้ดูแล้วกันนะครับเสียงประมาณไหนนะครับ ถามว่าท่อดังไหมมันก็ดังเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไป test ให้ดูนะครับว่าเสียงท่อดังประมาณไหนนะครับ เครื่องสะอาดมากนะครับใสๆเลย สวิงอาร์มเป็นรอยมีเจาะ เป็นงานเจาะนะครับเจาะ สวิงอาร์มเดิมนะครับลายสวยๆเลย ฝ้าเบรกหลังแน่นๆเหมือนกัน เหลือเยอะเลยครับ นี่ เดี๋ยวพาดูอีกรอบนึงนะครับเอกสารพร้อมโอนนะ ตั้งใช้เงินดาวน์นะครับอยู่ประมาณ 8,900 เอ้ย 9,800 บาทโทษทีนะครับ 9,800 บาทนะครับเงินดาวน์นะครับ ส่งอยู่ 3,500 นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับ สภาพรถถือว่าสมบูรณ์นะครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะครับ ของเหลวทุกอย่างผมจัดให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับ จัดให้หมดเลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเช็คให้หมดนะครับ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูนะครับ มาฟังเสียงท่อกันว่าจะดังประมาณไหนนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนสตาร์ทเครื่องตัวนี้ คือรถที่เป็น NMAX แล้วกันนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องอะดังคู่มันจะเบิ้ลเครื่องไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า traction control มันปิดตรงไหนไง เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับที่นี้นะครับ ไปลอง test กันนะครับ ไป ผมจะ test ไม่แรงนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งขับนะครับ มือหนึ่ง จับกล้องนะครับ อาจจะ test ให้ฟังเสียงแล้วกันนะครับ แต่ถามว่าความแรงไม่ต้องพูดถึงแรงแน่นอนนะครับรถ ประมาณนี้นะครับ แต่ไฟตัวนี้นะครับ มันจะมีไฟเตือนนิดๆนะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ เพราะว่าแบตเตอรี่คันนี้แบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วก็ เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ มันก็เลยจะมีไฟเตือนนิดนึงนะครับ แต่ผมไปเคลียร์โค้ดให้แล้วกันนะครับ รถยังไม่ได้แบบ เก็บอะไรมากมายนะครับ แค่ใส่ของเหลวนะครับ แล้วก็แค่นั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็ด่วนๆนะครับ มีคันเดียวนะครับ ใครอยากหล่อๆเอาจัดซะนะครับ X Max 300บอกเลยเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับหล่อๆเลยครับ ซิ่งๆหล่อๆเลย
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วก็ปาก